โอ้โห ถึงบางอ้อกันเลยทีเดียวครับสำหรับเบื้องหลังเอฟเฟกของการแข่งขันวอลเลย์บอล AVC Champions League ในนัดชิงเหรียญทองแดงนะครับไม่ได้ชิงแค่อันดับที่ 3 เท่านั้นนะมีเงินรางวัลเป็นแรงจูงใจด้วยนะครับการปะทะกันระหว่างทีมนครราชสีมาคิวมินซีกับสโมสรจากประเทศจีนนะครับได้บทสรุปว่าสาวไทยของเราสามารถตบสาวจีนคว่ำนะครับลบคำสบประมาทที่ตอนนี้กำลังเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าสโมสรจากเวียดนามนะครับดูเก่งกว่าสโมสรจากประเทศไทยความจริงปรากฏอย่างไรมาติดตามกันนะครับพร้อมอัปเดตสถานการณ์นะครับเมื่อน้องเพียวอัจฉราพรคงยศครับสาวไทยของเรามีลุ้นที่จะคว้าแชมป์ลีกเป็นสมัยที่2ติดต่อกันในลีกญี่ปุ่นนะครับหลัง NEC Red Rocket สามารถตีตั๋วผ่านเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศไปชิงดำกับโอซาก้ามาเวลัสนะครับพร้อมปิดท้ายดาร์บี้แมตช์สาวไทยในลีกสหรัฐครับพรพรรณเกิดปราชญ์โอร์แลนโดวาลคิรีเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมเจเจอย่างโคลัมบัสฟิวรี่ถ่ายทอดสดช่องทางไหนเวลากี่โมงมีประเด็นไหนน่าจับตามองมาติดตามกันครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นถึงบางอ้อความจริงปรากฏเป็นที่เรียบร้อยครับผมกำลังพูดถึงวอลเลย์บอลรายการ AVC Women Champions League นะครับที่จัดกันที่ประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นเกมนัดชิงเหรียญทองแดงครับเป็นการโคจรมาพบกันระหว่างนครราชสีมาคิวมินซี VC จากประเทศไทยครับเจอกับ BAIC Motor Volleyball Club จากจีนนะคือก่อนที่ไทยจะมาชิงเหรียญทองแดงเนี่ยก็พลาดท่าแพ้ สโมสรหญิงจากคาซัคสถานมานะครับแบบสู้ไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ประกอบกับสถานการณ์อีกคู่หนึ่งก็คือสโมสรจากเวียดนามอย่าง VTV บินเดืองลองอันเนี่ยนะครับซึ่งมีโฟทีทานที่ทานทุย สามารถเอาชนะสโมสรจากจีนได้นะครับก็เลยกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับกับผลงานของทีมวอลเลย์บอลหญิงจากประเทศไทยเรานะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานานะครับและแน่นอนก็ถูกโฟกัสว่าถ้าโคราชนะครับจะผ่านคำวิพากษ์วิจารณ์ได้เนี่ยก็ต้องตบเอาชนะนะครับสโมสรหญิงจากจีนให้ได้นะครับซึ่งเล่าแบบนี้ก่อนนะครับผมเพิ่งได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาในรายการ AVC Women Champions League เนี่ยนะครับไม่ได้เป็นรายการสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียนะต้องขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ปรีชาชาญนะแก ขยายความเพิ่มเติมก็คือมันเป็นรายการนะครับที่เสมือนหรือเท่ากับรายการสโมสรชิงแชมป์เอเชียเท่านั้นแต่ไม่ได้เรียกว่าชิงแชมป์สโมสรเอเชียเพราะรายการนี้เนี่ยไม่ได้นับต่อจากการแข่งขันสโมสรเอเชียแต่นับเป็นการจัดการแข่งขันครั้งแรกแถมมีรางวัลนะแล้วก็จะเอา2ทีมที่ดีที่สุดในรายการนี้เป็นตัวแทนสโมสรเอเชียไปแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรชิงแชมป์โลกในเดือนธันวาคมปีนี้ด้วยนั่นเองซึ่งต้องบอกครับว่าเกมที่นครราชสีมาคิวมินซีเนี่ยนะครับลงสนามเจอกับสโมสรจากจีนนะครับก็จัดผู้เล่นเต็มอัตราเลยนำทัพโดยแม่ออนครับออนอุมาสิทธิรักษ์แก้วกัลยากมุทลามีทิชากรบุญเลิศนะครับแล้วก็สิริมามานกิจเป็นตัวเซตเตอร์นะครับตัวต่างชาติก็คือมารีสมิธนะครับอีวานเจเลีย ชันทวานะครับจากกรีซแล้วก็ลิเบโรจากญี่ปุ่นต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นไปแบบที่ผมคาดจริงๆครับเพราะว่าอย่างที่รู้นะครับว่าแม้ว่าสโมสรจากประเทศจีนอย่าง BAIC Motor เนี่ยนะครับจะเป็นทีมที่มีผู้เล่นหน่วยก้านสูงนะแต่ต้องยอมรับว่าไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยก็กลายเป็นนครราชสีมาคิวมินซีนะครับที่สามารถนะครับตบเอาชนะไปได้ 3-1 เซตเซตแรกเนี่ยต้องบอกว่าโคราชแบบกระปี้กระเป๋ามากครับอยากพิสูจน์ตัวเองมากๆนะครับไล่ตบไล่บททีมจากจีนก่อนเอาชนะไป 25-21 ซึ่งพอเข้าสู่เซตที่2นะครับสโมสรจากจีนเนี่ยนะครับก็มีฮึดเหมือนกันนะครับสู้คืนมาแล้วก็ เอาเซตที่2ไปได้นะครับ 25-21 แต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับทีมหลานย่าโมเนี่ยนะครับร่วมแรงร่วมใจนะครับแล้วก็เล่นอยู่ในระดับที่ top form เลยนะครับในช่วงเซตที่3กับเซตที่4ก่อนเอาชนะไปที่ 25-21 แล้วก็ 25-19 ตามลำดับเลยทีเดียวนะครับโดยเกมนี้ครับ top score ทางฝั่งของนครราชสีมาคิวมินซีนะครับก็ตกเป็นของอีวาเจเรียชาตวานะครับที่ทำไป 22 แต้มนะครับตบ 19 บล็อก 3 ลูกนะครับอันดับที่ 2 ก็คือมารีสมิธนะครับ 16 แต้มตบ 14 บล็อก 2 ลูก ส่วนออมสินสภาพรจันทวิสูตรนะครับ 14 แต้มนะครับ 12 ตบกับ 1 บล็อกนะครับมีทิชากรเนี่ย 10 แต้มนะเกมนี้ 8 ตบกับ 2 บล็อกด้วยนะครับแล้วก็มีแก้วกัลยาที่ 10 แต้ม 9 ตบ 1 บล็อกแม่ออนออนุมาสิทธิรักษ์ครับ 5 แต้มจากการตบทั้งหมด เรียกว่า ร่วมใจนะครับกันจัดเต็มนะครับเพื่อแก้หน้านะครับแก้สถานการณ์นะครับงานนี้เนี่ยมันทำให้เราเห็นภาพชัดเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับโคราชเองก็ถือว่า อยู่ในเส้นทางที่อาจจะโชคไม่ดีด้วยนะครับที่ต้องไปเจอกับทีมแกร่งจากคาซัคสถานนะครับจนพลาดตั๋วไปชิงแชมป์โลกแต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทีมจากเวียดนามจะคว้าแชมป์ได้หรือเปล่าว่าตอนนี้เนี่ยเขาโม้ยับเลยทีเดียวนะแต่มองโดยภาพรวมนะถ้าแบบพูดถึงตรงไปตรงมาก็ต้องบอกว่าทีมอย่างนครราชสีมาคิวมินซีเองเนี่ยก็ยังต้องพัฒนาทีมต่อไปนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าด้วยศักยภาพอะไรต่างๆก็ไม่ได้มีนักกีฬาทีมชาติในยุคปัจจุบันด้วยนะครับแต่ว่ามาถึงขนาดนี้ประกอบกับช่วงหลังๆเนี่ยอันนี้เท่าที่ผมสังเกตนะ วอลเลย์บอลที่เสมือนรายการชิงแชมป์เอเชียหรือว่าชิงแชมป์เอเชียเนี่ยนะครับทีมใหญ่ๆของเอเชียไม่ว่าจะเป็น จีนญี่ปุ่นเกาหลีนะครับหรือว่าไทยเราในช่วงหลังเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แบบให้ความสำคัญแบบจัดเต็มเนาะมันก็เลยกลายว่าช่วงหลังเราก็ห่างหายความสำเร็จไปพอสมควรละเดี๋ยวก็มาเชียร์นะครับทีมจากเวียดนามแล้วกันว่าจะไปได้ไกลขนาดไหนนะนอกจากนี้ครับคุณผู้ชมครับยังมีอัปเดตในเรื่องของเงินรางวัลอย่างที่บอกว่ารายการนี้เขามีการจ่ายเงินรางวัลให้กับทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันด้วยนะครับโดยทีมนครราชสีมาคิวมินซีเนี่ยได้รับเงินรางวัลอยู่ที่ 10,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก 300,000 กว่าบาทนะก็อย่างน้อยก็คุ้มค่านะครับโดยต้องบอกว่าก็ไม่ได้เกินคาดสักเท่าไหร่นะสำหรับสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยคือถ้าแบบโหไปชิงแชมป์โลกเนี่ยผมว่าน่าจะกระหึ่มกว่านี้นะครับแต่อย่างที่บอกเลยว่าแฟนกีฬาวอลเลย์บอลไทยหลายคนก็คาดหวังแหละนะครับแต่พอไปไม่ได้เดี๋ยวก็ปีหน้าว่ากันใหม่ละกันนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกรณีนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยกำลังจะอัปเดตอีกหนึ่งสถานการณ์ของลีกวอลเลย์บอลของญี่ปุ่นนะครับ กลายเป็นว่าณปัจจุบันเนี่ย คู่ชิงชนะเลิศนะครับสำหรับวอลเลย์บอล ลีกหญิงของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็เป็นการโคจรกลับมาพบกันอีกคำรบระหว่างโอซาก้ามาเวลัสกับ NEC Red Rocket นะครับซึ่งจะชิงชัยในวันที่2พฤษภาคมกับวันที่3พฤษภาคมนี้นะครับแน่นอนนะครับตัวของเพียวเนี่ยนะครับแม้ว่าจะไม่ได้รับโอกาสเยอะสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าล่าสุดเขาก็มีการจัดการเปิดใจแถลงข่าวของน้องเพียวนะอำลาสโมสรแหละแต่ก็อย่างที่บอกนะครับเพียวเองเนี่ยก็จะมีลุ้นแชมป์นะครับในลีกของญี่ปุ่นเป็นฤดูกาลที่2เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า NEC Red Rocket กับโอซาก้ามาเวลัสใครจะเข้าวินนะสำหรับผมอะไรก็ได้ครับขอให้สาวไทยของเราประสบความสำเร็จนะครับได้หมดเลยทีเดียวนะไม่ใช่แค่สถานการณ์ของลีกญี่ปุ่นอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ในช่วงเช้าของวันที่ 28 กุมภาพันธ์ก็จะมีดาร์บี้แมตช์นะครับสาวไทยในลีกของสหรัฐอเมริกานะครับเป็นการโคจรมาเจอกันระหว่างออร์แลนโดวาลคิรีครับทีมที่มีพรพรรณเกิดปราชญ์เป็นเซตเตอร์ตัวหลักครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโคลัมบัสฟิวรี่ครับทีมที่มีเจเจนุศราต้อมคำนะครับเป็นเซตเตอร์นะสถานการณ์ก่อนการแข่งขันจะเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ก็ออร์แลนโดวาลคิรีการันตีตีตั๋วไปเล่นในรอบเพย์ออฟเรียบร้อยนะครับ2นัดหลังคว้าชัยรวดนะก่อนหน้านี้เยือนโคลัมบัสฟิวรี่ก็ชนะไปได้ 3-0 ล่าสุดก็บุกไปชนะอินดี้อิกไนท์อีก 3-1 ขณะที่ทีมของเจเจครับโคลัมบัสฟิวรี่หลังจากที่คว้าชัยชนะ3นัดรวดนะครับดีที่สุดในฤดูกาลนี้เนี่ย2เกมหลังที่ผ่านมาหาชัยชนะไม่เจอก็คือแพ้ออร์แลนโดวาลคิรีของพรพันธ์แล้วก็ล่าสุดแพ้ให้กับทีมจ่าฝูงอย่างโอมาฮาซูเปอร์โนวานะครับเชื่อว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่สนุกนะครับแล้วก็ดุเดือดนะครับตามสไตล์ของดาร์บี้แมตช์สาวไทยในลีกของสหรัฐอเมริกาครับคู่นี้ไม่ได้มีการถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube นะครับจะถ่ายทอดสดผ่านทาง CBS Sport Network นะครับหรือติดตามได้ทางแอปพลิเคชัน VBTV เนาะวิเคราะห์ตรงนี้น่าสนใจเพราะว่า เรากำลังจับตามองกันอยู่นะครับการดวลกันของ2นักกีฬาไทยโดยเฉพาะพรพรรณเกิดปราชญ์นะตอนนี้เนี่ยตัวเธอเองกำลังจะทุบสถิตินะครับกลายเป็น นักกีฬาจากเอเชียในตำแหน่งเซตเตอร์คนแรกนะครับที่จะทำแอสซิสต์ครบ 1,000 ทั้งที่มาเล่นในฤดูกาลแรกโดยตอนนี้พรพรรณเกิดปราชญ์นะครับเล่นไปแล้ว89เซต แอสซิสต์ไป974ลูกขาดอีกเพียงแค่26ลูกก็จะครบ 1,000 แอสซิสต์นะครับโดยแน่นอนนะครับก็จะเข้าโปรเจกต์ด้วยนะครับสองสาวไทยตำแหน่งเซตเตอร์นะครับตัวของซาร่าเนี่ยเริ่มเล่นตั้งแต่ปีก่อตั้งปี 2024 แล้วก็คว้ารางวัล Setter of the Year นะครับในรายการนี้ด้วยนะครับแต่ว่าถ้านับรวมตอนซาร่านะครับมาเล่นต่อเนื่องกับโคลัมบัสฟิวรี่เนี่ยมันก็จะเข้าโปรเจกต์นะครับ2สาว 2,000 แอสซิสต์ซึ่งก็น่าจะสร้างชื่อเสียงในลีกอเมริกาให้เป็นที่พูดถึงในวงกว้างมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้ครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ